เทศบาลนครเชียงรายเดินหน้าสู่ Green City และ Smart City มุ่งส่งเสริมพลังงานสะอาดและการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2568 นายวันชัย จงสุทธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย พร้อมด้วยนายธเนศ กมลธง รองนายกเทศมนตรีนครเชียงรายแถลงถึงความก้าวหน้าของโครงการ Green City และ Smart City ซึ่งเทศบาลนครเชียงรายได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาเมืองให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ โครงการ Green City และ Smart City ไม่ใช่เพียงแค่แนวคิดแต่เป็นแนวทางการพัฒนาเมืองที่เป็นรูปธรรมเทศบาลนครเชียงรายมุ่งมั่นที่จะทำให้เมืองกลายเป็นต้นแบบของการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยเน้นการใช้พลังงานสะอาดลดมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพของโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับอนาคตโดยต้องการให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดจากการเดินทางในเมืองที่สะอาดปลอดภัยและเต็มไปด้วยนวัตกรรม เทศบาลนครเชียงรายพร้อมสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการนำพาหนะพลังงานสะอาดมาให้บริการในพื้นที่เขตเมืองเชียงรายโดยตั้งเป้าหมายให้การเดินทางในเมืองเป็นไปอย่างสะดวกปลอดภัยและลดมลพิษทางอากาศซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและเสริมสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก่นักท่องเที่ยว ทีมข่าวเชียงรายนิวส์ รายงาน